สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ กับมื้อว่านนี่มื้อเมื่อวานก่อนนี่ก็ใส่หนูไว้เนาะใส่หนูไว้แต่บ่ได้ไปถ่ายลงบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้ลงเบิ่งเนาะ ว่าแต่มันสิบ่หมานเนาะมันก็ถืกมื้อเช้าตัวหนึ่งเนาะ ก็ไปใส่ไว้มื้อมื้อนี้ก็ใส่ไว้อีกเมื่อคืนมันถืกตัวหนึ่งเนาะ ก็ตัวใหญ่ถือเลย งามๆอยู่ ว่าแต่มันสิบ่ถืกเนาะหาบ่วงแต่ว่ามันลากบ่วงออกมาบักอย่างไกลเนาะ ตัวใหญ่อยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ หนูปลามันบ่หนูข้างหัวมัน สงสัยมันอพยพมาแต่อันนี้เนาะ แต่ทุ่งไร่ทุ่งนามันมาอยู่ในเลาะหัวเพิ่นเนาะ ก็เลยมาใส่ ตัวงามอยู่เนาะครับตัวใหญ่เติบเด้ มันถืกแต่หัวค่ำเลยไปเบิ่งตอนเช้าว่ามันดิ้นมาบักอย่างไกลตัวใหญ่อยู่ สงสัยเป็นหนูผู้หนูแม่บุนี่ น่าจะเป็นหนูแม่หนูแม่คือบ่เห็นนมอ่ะ ไผนมมัน โอ้ยหนูแม่ หนูแม่ครับ มันนั่นก็ได้ลูกมันตัวหนึ่ง แม่มันดอก แต่ลูกมันตัวใหญ่ลูกมันหลายตัวอยู่ส่ำแขน ก็มื้อนี้ก็ใส่ไว้อีกอยู่เนาะครับใส่ไว้ใส่บ่วง ใส่บ่วงไว้จั่งใดวะ บ่วงห้าหลังกรงหลังหนึ่งกรงบ่มีเหยื่อ เอาเหยื่อปลาแดกบ่ใส่มื้อคืนนี้บ่เข้าเนาะ ถ้าเบิ่งรุ่นคืนนี้เนาะ นี่ตัวหนึ่งส่ำกันกับหมาคือกันเห็นบ่นี่ เห็นบ่ <laughs> หนูกับหมาตัวส่ำกันบ่ครับ ส่ำกันเกือบส่ำกัน <laughs> เอาจริงเหรอนี่ อืม หมาครัวแล้วก็หมาพันลายนี่ <laughs> หมาพันลาย ครัวหนูของมันนี่ เอาจริงเหรอนี่เอาเบิ่งเอาไปเบิ่ง เอาไปเบิ่งนั่นลำมีเป็นบ่ลูก เป็นบ่ผ่านบ่พ่อพาไปครัว ผ่านบ่ ลมเบิ่งมันหนูหรือมันอิหยัง มันหนูหรือมันเสี่ยวกันมันคือโตส่ำกันวะ แม่นบ่ลูก พอสิได้กินญ้อนบ่ลำมีเนาะ หน้ามันห้อยหยังพอสิลกขนเหรอ หนูสิเอานะนั่นเห็นบ่เอ้า หนูเห็นบ่นี่ อืม หนูสิเอาบ่ เอ้า เอ้า หนูสิเอาบ่นี่ อืม หนูสิเอานะ หนูสิเอานะ มาเอานี่ย่างมาเอาสองขานี่ มาเอานี่เอา มาเอาอะ หนูสิเอาบ่ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วมื้อเช้าผมก็ถ้ามันถืกมันหยังมันมีหยังผมก็สิ ถ่ายลงให้เบิ่งเนาะว่าใส่แบบใดเนาะบ่วงเนาะ กับกงเนาะใส่เหยื่อปลาแดกบ่มีเหยื่อเด้ ว่ามันสิถืกบ่บ่หอยมันก็เน่าหมด คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อครับ ฝากติดตามในช่อง YouTube ผมด้วยเด้อกดแชร์กดไลค์ให้ผม กดติดตามให้ผมเนาะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ